แผ่นเนื้อ ที่ เขาจะเอาไปย่างไฟโยม ชีวิตเหมือนกับแผ่นเนื้อที่เขาจะไปย่างไฟ ไฟนั้นแผ่นเนื้อที่ย่างไฟนั้นเมื่อเขาย่างอยู่มันก็จะหดจะหยดจะย่นจะเหี่ยวจะหยดจะย้อยห้อย ลงไป ทุกคืนทุกเวลาทุกขณะ แต่เราท่านทั้งหลายท่านสาธุชนทั้งหลาย ก็จะไม่ คิดถึง ดังนั้นที่อาตมาชี้ให้ฟังว่าไปไม่กลับโยม คือเนี่ยชีวิตของสังขารของร่างกายของเรา หลับไม่ตื่นโยม หลับไม่ตื่นคือบุคคลทั้งหลายที่ยัง โง่เขลาลุ่มหลงไม่คิดถึงบุญไม่คิดถึงกุศลไม่คิดถึงคุณงามความดี ไม่นึกถึง อะไรต่างๆไม่เคยช่วยเหลือเกื้อกูลไม่เห็นคุณงามความดีไม่เรียกว่า ไม่ เคย จิตใจไม่นึกถึงบุญนึกถึงกุศล นี่เรียกว่าเป็นวลีโยมเป็นวลีที่ องค์สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวง เชื้อชินวรสิริวัฒน์ท่านได้รำพันเข้าไว้ ฟื้นไม่มี ชีวิตก็เราก็ฉันใดก็ตามโยมไม่จะมีที่ไม่จะไม่ฟื้นขึ้นมาเมื่อความแก่จึงกล่าวว่าเมื่อความแก่ชรามาบังคับ จะเอาทรัพย์มากมูลมาทูลหัว เข้าต่อสู้หูตาชรามัว ดูหน้าหัวเต็มทีเห็นจะไม่มีทาง จะเอาสิ่งใดๆทั้งในโลก มาแก้โรคกายาชราขวาง ถึงจะศักดิ์สิทธิ์ฤทธี มันไม่มีทาง ชราร่างดุดันมันไม่ยอมโยมไม่ยอมนะ เมื่อความแก่ชราเรามาเนี่ยมาเข้ามาครอบงำมีความแก่ เข้ามาแล้วนี่โยมจะมีเงินมีทองขนาดไหน มีทรัพย์ขนาดไหนพยายามไปหาไปแต่งไปเสริมไปเติม มันก็ช่วยไม่ได้โยมก็หนีคือช่วยไม่ได้คือความแก่ นะโยมดังนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย ชีวิตนั้น ถ้าหากว่าที่ปรากฏขึ้นนะปรากฏขึ้นนั้นก็เหมือนกับรอย รอยไม้ที่ขีด ไปในน้ำแวบ แป๊บเดียว ชีวิตมันก็ รอยน้ำนั้นรอยขีดนั้นก็จะปกติ ฉันใดจะปรากฏขึ้นอยู่แล้ว หายไป น้ำก็จะอยู่สภาพ ปกติ เหมือนเดิมฉันใด ชีวิตของพวกเราเกิดมา ปรากฏอยู่ในโลกนี้ ไม่นานโยมวับวับแบมแบมอยู่กันวับวับแบมแบม เขาจึงกล่าวว่า บางทีเห็นหน้าเขาอยู่ ตอนเช้า ยังเห็นหน้า พอสายมา สิ้นเสียแล้ว ตอนบ่าย ยังใกล้ชิด เย็นลงนิดมรณา หัวค่ำ ยังเห็นอยู่ พอเช้าตรู่ สิ้นชีวา เมื่อครู่ ยังอยู่หน้า พอหลับตา ตายซะแล้วเหรอ โยมไม่ว่า ตายซะแล้ว คือเรียกว่าเป็น คำกรคำพังเพย ให้เราท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้เห็น ว่าชีวิต มีความเปลี่ยนแปลง เหมือนกับน้ำที่หยดลงจากภูเขา ฉันใดโยม น้ำไหลลงจากภูเขา แล้วจะไม่ย้อนกลับไปฉันใด ชีวิตเข้าสู่คือความ แก่ ความชรา เป็นเรื่อง ปกติธรรมดาของชีวิตสังขารร่างกาย เหมือนกับคุณแม่ถนอมบุญธรรมนี่ก็ อยู่ได้ถึงเท่าไหร่โยม 94 ปี โยม ชีวิต ก็ ไม่น้อย นะไม่น้อยที่ว่าอยู่ได้ 94 ปี การเป็นอยู่นั้นก็เรียกว่า ชีวิต เกิดมาพวกเรา อย่า ประมาทโยมว่าเรา จะต้อง ไม่เจ็บเราจะต้องไม่ไข้เราจะยังไม่ตาย ในหลัก สัจธรรมกล่าวอภิณหปัจจเวกขณะกล่าวไว้ว่า อีกว่า เรามีความแก่ เป็นธรรมดา เราจะไม่ล่วงพ้นความแก่ไปได้ เรามีความตาย เป็นธรรมดาเราจะไม่ล่วงพ้น ความตายไปได้ เราจะต้องพลัดพราก โยมอย่างเช่นวันนี้ คุณโยมแม่ถนอม เป็นที่รัก ของบุตรเป็นที่รัก ของทุกๆคน ก็ต้องพลัดพรากเป็นเรื่อง ปกติธรรมดา ของเราทั้งหลายท่านสาธุชนทั้งหลาย ตราบเช่นใดก็ตามโยมเราก็ต้องหมั่น พิจารณา ให้เห็นชีวิต สังขารร่างกายของเรานั้น มีความเกิดขึ้น ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เป็นธรรมดาเป็นปกติธรรมดาของสังขารร่างกายเมื่อเรามีชีวิตอยู่ เราจะทำอะไร เป็นประโยชน์ให้กับ สังคม ทำอะไร ให้เป็นประโยชน์กับ สถานที่เราทำอะไร เราช่วยเหลือเกื้อกูลโลกมนุษย์ เราได้สร้างบุญบารมีมากน้อยเพียงไหน เนี่ยอย่างเช่นวันนี้ท่านเจ้าภาพ ก็เรียกว่าได้ นำร่าง ฌาปนกิจได้นำร่างของคุณโยมแม่ถนอมบุญธรรม มาตั้งบำเพ็ญกุศล ตั้งแต่วันที่ 27 เมษายนจนถึงปัจจุบันนี้ก็จะได้ทำการฌาปนกิจ ก็ได้ จัดให้มีการ รักษาศีล ฟังธรรมเจริญถวายทานอย่างเช่นวันนี้ก็เช่นเดียวกันท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้ เนี่ยวันนี้ก็มี ขนมครกนะของพระกมลชัย มาให้ท่านที่มา ในงานได้รับประทานกันฟรี เรียกว่าให้เป็นทานนะท่านสาธุชนทั้งหลายก็ ทานไปรับประทานได้ ทุกคน นะคุณพระกมลชัย นำ ขนมครกมา แจกเป็นทานเพื่อให้ทานเพื่อ จะได้อุทิศการมนาผล วายชนหรือว่าที่เราได้ทำกันมาเรียกว่าบุพเจตพี ทำทาน ให้ เพื่อให้ญาติ เพื่อจะได้อุทิศ กรรมนาผลไปให้กับผู้วายชนที่ได้ ล่วงลับไปแล้วดังนั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย วันนี้ คุณแม่ ญาติทั้งหลายญาติ มิตร และ บุตรธิดา ได้นำ ร่างของคุณโยมแม่ถนอมบุญธรรม ขึ้น ตั้งมาเพ็ญกุศลศพยัง ศาลา ธรรมสังเวช ของวัดใหม่บางคล้า วันนี้ก็จะได้ทำชาปนกิจ ให้ ตาม จารีตตามธรรมเนียมตามประเพณี ของเราทั้งหลาย ดังที่อาตมาภาพ ได้สาธยายมาสักครู่ว่าไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มีโยมสังขาร ไม่มีฟื้นโยมทุกคน ผ่านไป หนีไม่พ้นโยมยังไม่ได้อธิบายดีนิดหนึ่งโยมหนีไม่พ้น คำว่าหนีไม่พ้นเนี่ยมันมีสองขยัก มีสองนัยยะ ด้วยกันหนีไม่พ้นคือความตายนัยยะหนึ่ง อีกนัยยะหนึ่งเรียกว่าหนีไม่พ้นคือทุกคน หนีไม่พ้น คืออะไรโยมโลกธรรมแปด โลกธรรมแปดมีสุขมีทุกข์สรรเสริญสุขสรรเสริญนินถูกนินทา ทุกคนจะต้อง พบประสบเจออย่างนี้ หนีไม่พ้นคือ โลกธรรมแปดเดี๋ยวดีก็สรรเสริญ อยากได้ยศเสื่อมยศลาภเสื่อมลาภ หนีไม่พ้นคือความ ถูกนินทาว่ากล่าวว่าร้าย นี่เป็นเรื่องปกติธรรมดา ของสาธุชนทั้งหลายว่าไปไม่กลับโยมอธิบายคงโยมฟังแล้วว่าชีวิตสังขารของเรานั้นเริ่มตั้งแต่เกิดมา โยมก็จะย้อนกลับไปอีกว่า อายุ70คิดอยากจะเป็นกลับไปอายุ17 18เป็นหนุ่มเป็นสาวกลับไม่ได้ไปไม่กลับโยม หลับไม่ตื่นก็อย่างที่ หมกมุ่นอยู่ใน โลกความโลภความโกรธความหลงถูกอวิชชาครอบงำ ไม่สามารถมองเห็นไม่คิดเห็นสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศลหรือคุณงามความดีได้ หลับไม่ตื่น หนีไม่พ้นทุกคนก็หนีไม่พ้นคือความ ตาย ทุกคนต้องตาย ตายเอ๋ยตายแน่หนุ่มสาวเฒ่าแก่ ตายแน่ทั้งนั้น จะมีหรือล้นหรือจนยากไร้ ทุกคนก็ต้องตายเช่นกัน ดังนั้นกว่าเราจะ ลาลับดับลับจากโลกนี้ไปแล้วโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย เรา ถามตัวเองหรือยัง เรามีที่พึ่ง มีทางที่จะไปหรือยัง เรามีทางเดิน หรือยังมีสถานที่ รองรับมีเป้าหมายหรือยัง ดังนั้นให้ท่านสาธุชนทั้งหลายจงตั้ง อยู่ในความไม่ประมาท เมื่อเราตั้งอยู่ในความไม่ประมาทแล้ว เราก็ จะได้ พบมีสปัญญา มองเห็นซึ่งคือความเป็นจริงอย่างที่อาตมาภาพ ได้ ยกเป็นนิเขตบทและเบื้องต้นไว้ว่า หันทานิภิกขเวอามันตยามิโว วยธรรมาสังขารา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะเป็นเบื้องต้นนั้น เมื่อแปลความเป็นความหมายแล้วเป็นใจความเป็นความหมายแล้ว ก็ พอแปลเป็นความหมายได้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย บัดนี้ เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลาย จงทำความไม่ประมาท ให้ถึงพร้อมเถิด คำว่าภิกษุทั้งหลาย โยมอย่าเข้าใจว่าเป็นนักบวชอย่างเดียวโยม ภิกษุ คือประมวลเรียกว่าหมู่ คณะหรือ ท่านสาธุชนทั้งหลาย ญาติธรรมทั้งหลาย ที่ได้ร่วมกันฟังพระสัทธรรมเทศนา ในวันนี้นั่นก็ พอจะสรุปนะโยม พอสรุปเป็นใจความ สรุป พอจะได้ใจความว่าวันนี้ บุตรธิดาทั้งหลาย ซึ่งมีพระอาจารย์สมภพโลจโน เป็นบุตรของแม่ถนอมบุญธรรม ได้นำศพ ร่างกายอะไรวิญญาณ มาตั้ง บำเพ็ญกุศลศพหรือว่าทำฌาปนกิจศพหรือว่าเราทั้งหลายเรียกว่าทำการพิธีเผาศพ ต้นนั้นเรียกว่า เรียกอย่างไรก็ได้ ก็คือถึงความหมายอันที่เดียวกัน จนถึงปัจจุบันนี้ ก็เรียกว่า เป็น การแสดงออก ซึ่ง ความกตัญญูกตเวทิตาคุณ กตัญญูรู้คุณท่าน แล้วทุกท่าน ทำตอบแทน ให้ชาวโลกทุกมุมแดนให้ได้รู้เห็นผล ข้อนี้เป็นเครื่องหมาย ดังแผ่นป้ายประกาศตน ให้ได้รู้ ว่านี่คือ ความกตัญญูกตเวทีที่ได้ทำครบจบแล้วจะได้ทำการส่งร่าง ของคุณโยมแม่ถนอมบุญธรรม กลับสู่คืนสู่สภาพ ส่วนสภาวะของด้าน จิตใจนั่นก็ ท่านเจ้าภาพก็ปรารถนาว่า จะ สิ่งทั้งปวงนั้นที่ได้ทำตั้งแต่วันที่ 27 จนถึงปัจจุบันนี้ ก็จะได้ อุทิศบุญกุศลนั้นให้กับคุณแม่ถนอมบุญธรรมได้รับ ถ้า ท่านไปอยู่สถานที่ใด ก็ จง ได้รับอนุโมทนา ในส่วนพลาถ้าหากว่ายังไม่ได้ทราบข่าวส่วนบุญส่วนกุศลขอ ดวงวิญญาณของโยมแม่บุญธรรมนั้น ก็ช่วยเทวดาทั้งหลาย จงนำข่าวสาร การบำเพ็ญกุศลศพในครั้งนี้ ไปบอกให้โยมแม่ถนอมบุญธรรม แล้วก็จงไป อนุโมทนา ถ้ามีความทุกข์ ท่านเจ้าภาพทั้งหลายสาธุชนทั้งหลายก็ปรารถนาให้พ้นจากทุกข์ ถ้าปรารถนาพบความสุขแล้วก็ขอให้สุขยิ่งๆไปอาตมาภาพ ได้รับให้แสดงพระสัทธรรมเทศนามาก็ โดยสมควรกับกาลเวลา จะได้ขอสมมุติยุติลงคงมีคาถา ไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้
สาธุ สาธุสาธุ
สาธุครับกราบนิมนต์ พระอาจารย์สุทินครับ รบกวนลงมานั่งนิมนต์ลงมานั่งข้างล่าง ที่เตรียมไว้